なった君に復讐するのも悪くないわね。
แหมแย่งกูพูดอีก ก็สวัสดีคนที่หลงเข้ามาอีกเหมือนเดิมนะครับ คือวันเนี้ยมันมีประเด็นอยู่ที่ว่าเกี่ยวกับเรื่อง artifact นะ ก็คือทุกคนที่อยู่ในกลุ่มเกนชินน่ะ ต้องเคยเห็นโพสต์ประมาณว่า ระหว่าง artifact เซตนี้กับอีกเซตนี้เซตไหนดีกว่ากันถูกไหม ก็คือคลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อตอบคำถามคนเหล่านั้นได้แบบตอบได้หมดจริงๆนะ ระหว่างเซตไหนดีกว่ากัน ซึ่งวิธีการเช็คอะมันง่ายมากเลยนะคุณ แค่คุณก็แค่เอาไปลองตีถูกไหม ลองใช้กับ monster โดยที่ปัจจัยเท่าๆกัน อ่า อย่างเช่นยูราเนี่ย artifact ผมมีไม่มีเซตนะ แต่ว่าได้เอาใหม่ได้ไหมอ่ะ อย่างเช่นยูราครับ artifact ที่ยูราจะใส่ คือวันนี้ผมจะเอายูราเป็นตัว test นะ เพราะว่ามันเช็คง่ายดี คือ artifact ที่ผมใส่เป็นเซต Bloodstained นะ ซึ่งถ้าใครหา Bloodstained ไม่เอาดีกว่า ต้องพูดว่าเซต Bloodstained ได้แค่เซตเดียว แต่ว่าออฟลองสวย อ่า เนี่ย ออฟลองสวยมาก กับ ถ้าคุณจะเลือกได้เซต Pale Flame ด้วยนะ เซต Pale Flame อ่ะ เงี้ย พอคุณเปลี่ยนเป็นเซต Pale Flame ใช่ไหม crit rate มันจะต่ำไป สำหรับผมนะ crit rate มันจะต่ำไป ผมจึงเลยเปลี่ยนเป็นอัตรา cri อ่ะเนี่ย ระหว่างสองเซตเนี่ย เซตไหนแรงกว่ากัน ก็คือระหว่างได้เซต artifact ครบ แต่ว่าออฟไม่ค่อยสวยกับ artifact ไม่ครบเซตแต่ artifack สวย ถุย ออฟลองสวย อะไรจะแรงกว่ากัน มาลองดูกัน แหม ตรงนี้โคตรสวยเลยอะกัน อันนี้จะเป็นเซต Bloodstained กับ Pale Flame นะ แต่ว่าออฟรวมๆมัน crit damage น้อยไปหน่อยมา
せっかくのチャンスだ。本気を出して俺を楽しませてくれ。投降も一つの選択だよ。俺は敗者に優しいからね。
ปาน้ำแข็งไปก่อน เจ็ดพันแปด นะเมื่อกี้
早く。
チャンスだ。
อ่ะ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น
どこに行く？
หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น
岩山八。
หมื่นสี่ กดค้างได้หมื่นสี่
実にいい力だ。木を読み違えてるよ。
จริงๆเช็คแค่นี้มันก็รู้แล้วนะ เช็คตีทำลายอย่างเดียวอะ
悪くない。難攻不落。よくここまで。
เนี่ยหมื่น
無駄だ。
結束せよ。
น้ำแข็งเจ็ดพันแปดโอเค นี่คือปัสเตนกับเพลเฟมนะ ต่อไป มันจะเป็นไม่ได้ครบเซต ถ้าอันนี้เป็นเพลเฟมอ่ะ คือจะเป็นที่ดีที่สุดนะ แต่หาไม่ได้แล้ว คือลอง test ให้ดูหมดเลยเนี่ย นี่ stat ที่ผมคิดว่าสวยที่สุดนะ
せっかくのチャンスだ。本気を出して俺を楽しませてくれ。投降も一つの選択だよ。俺は敗者に優しいからね。
หมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่งหมื่นสอง
逃げた方がいい。
ปาดหนึ่งหมื่น
難攻不落。
わめきなさい。へい、はっ。
どこに行く？
目には目を。
เนี่ย แต่มันจะไม่ค่อยติดขี้อะไรอ้าว
早く。
คือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
実にいい力。悪くないね。
ディオナの特製ド
褒めてあげよう。
やっ。
อุ้ย
それ。
ฟันแบบล้มเป็นคืบ
結束せよ。
無駄だ。
やっ。
คือถ้า crit rate น้อยอย่างเงี้ย
早く。
ถ้า ulti มันไม่ติดคีอ่ะมันจะหงุดหงิดครับ
会議だけじゃダメだよ。
เนี่ยเดี๋ยวผมจะ test ให้ดู มันจะติดเปล่า แต่เซตเนี่ยแรงสุด แรงสุดในเวลาที่ผมมีอ่ะ
走行のオン。よっ、それ。
โอ้โห หนีอีก
へい、よっ。
นั่นไง
それ。
เป็นอย่างที่ฉันคำนวณไว้เป๊ะ
早く。
โอเค ก็อย่างที่เห็นนะครับ ว่าไม่ต้องตรงเซตแต่ stat สวยของยูล่าของผมอะมันแรงกว่า ถูกไหม เพราะฉะนั้นคุณก็จะเลือกได้แล้วว่า อ่ะ เซตเนี่ยเป็นเซตที่แรงที่สุด แต่ที่ไป test มาเมื่อกี้ ulti มันไม่ติดคีและ ดี พี เอส มันจะ drop พอ ดี พี เอส มัน drop คุณก็จะหงุดหงิดถูกไหม บางคนก็แบบ โอเค ถ้า ดี พี เอส ฉัน drop ฉันใส่อัตราคีอ่ะ เนี่ยก็ใส่อัตราคีได้ แล้วคุณก็เอาไปเล่น เจ็ดสิบสามบวกอีก น้ำแข็งอีกสิบห้า ปัจจัยภายนอก แปดสิบกว่า คิดว่ายังไงก็ติดนะ เนี่ยครับ คือมันต้องดูหลายปัจจัยอะ สำหรับบางตัวละครใส่เป็นเซต แต่ stat ไม่สวยอาจจะแรงกว่านะ อย่างเช่นพวกหูเต่าอย่างเงี้ย ที่ทำละลายตลอด คิดว่าแรงกว่า ถ้าใส่เป็นเซต อะไรประมาณนี้ครับ ก็น่าจะจบแล้วแหละ สำหรับคลิปนี้ ผมก็ยังยืนยันว่าคี สี่สิบเก้า มันติดว่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่นะครับ เจอกัน